สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ พระสมเด็จอรหังพิมพ์สังคติวัดมหาธาตุเนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญพระพุทธชินราชปี 2460 เนื้อสำริด มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ประมาณปี 2521 ถึงปี 2523 เนื้อผงใบลาน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม ปี 2508 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นกองพันลำปาง ปี 2513 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูล พิมพ์หน้าใหญ่ปี 2461 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทร์ปี 2488 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกอาจารย์นำวัดดอนศาลาบล็อกลาแตกปี 2519 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อรุ่นแรกอาจารย์นำวัดดอนศาลาปี 2519 เนื้อนวะโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญน้ำเต้ารุ่นแรกหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมก่อนปี 2500 เนื้อทองแดงผิวไฟ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ